สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดี ทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะคะ ที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้ช่วงนี้ก็เข้าสู่เดือน พฤษภาคม 2566 นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตานะคะ และในคลิปนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิด อยู่ในราศีสิงห์นะคะ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรคศอะไรก็ตามนะคะ ขอเพียงให้ท่านเกิดอยู่ช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวเอาไว้นี้นะครับ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะอิงตรวจเช็คดวงชะตาจากไพ่นะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่อยู่2ชุดนี้นะคะ ก็คืออิงจากไพ่ทาโรตนี้นะคะ แล้วก็ อิงจากไพ่ทาโรตนี้ แล้วก็อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าในไพ่เลอนมองและไพ่ทาโรตนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก จะไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้แล้วเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากัน ว่าท่านที่เกิดในราศีสิงห์นี้ดวงชะตาเป็นอย่างไร มาดูสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงแล้ว ท่านที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภานี้รู้สึกว่า ความรู้สึกของท่าน มันเป็นแบบว่า เบื่อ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  แล้วก็อึดอัดหงุดหงิด เป็นเซ็งเซ็งเบื่อหน่ายในชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะว่าทำไม แต่ละเรื่องนี้มันเป็นอะไรทำไมเราถึงเบื่อหน่าย เรามาดูด้านการงานก่อน ด้านธุรกิจการงานนี้ ช่วงเดือนพฤษภานี้ การงานก็ยังไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ การศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกัน ดังนั้นท่านที่เกิดในราศีสิงห์ช่วงเดือนพฤษภานี้ก็เลย มีการว่าเซ็งเบื่อหน่าย เพราะว่าท่านคาดคะเนในเรื่องการงานที่จะให้มันลงเอย แบบที่ท่านตั้งใจเอาไว้แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะลงเอยได้ หน้าที่การงานมันยังติดขัดขัดสนมันยังเดินต่อไปข้างหน้า ไม่ค่อยจะได้เลยมันรู้สึกว่ามันนิ่งๆคาดการใดๆในการเงินในการงานก็นิ่งๆหรือคาดการงานในการเงินก็นิ่งๆคือการงานมันดีมากน้อยแค่ไหนมันก็ยังอยู่แค่นั้นมันไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้เลยมันก็เลย ทำให้รู้สึกว่า เซ็งเบื่อหน่าย ลุ้นเท่าไหร่ขยันเท่าไหร่ ตั้งหน้าตั้งตาทำภาคเพียรบำเพ็ญเพียร เพียรพยายามขยันขันแข็ง งานก็ยังไม่เดินหน้ามันยังมีอุปสรรคอุปสรรคอันนั้นอุปสรรคอันนี้ มีอุปสรรคมากมายหลากหลายเลย คาดการที่จะให้มันได้อย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง มันก็เลยทำให้ท่านนี้รู้สึกว่าเบื่อเซ็งไม่อยากจะ ทำอะไรอยากจะอยู่นิ่งๆอยากจะอยู่เฉยๆจะมากกว่า บางครั้งดิ้นรนไปมากมายมันก็เหนื่อย เหนื่อยแล้วมันไม่เห็นผลกำไรมันไม่เห็นอะไร ข้างหน้าเลยมันจะเป็นอย่างนั้นมันยังซบเซามันจะเป็นลักษณะนี้ ก็กล่าวโดยสรุปแล้วท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ด้านการ เรียนก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ขอให้นักศึกษาเล่าเรียน ให้มันอ่านหนังสือติวเข้มให้มากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะดวงที่มันอ่อนตัวอยู่สักหน่อย หรือท่านทำงาน ถึงแม้ว่าการงานมันจะเดินหน้าไปไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง ก็อย่าเพิ่งได้ท้อแท้ ให้อดทนอดทนทำ บางคนทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะได้กำไรเพียงเล็กๆน้อยๆก็อย่าได้ท้อถอยก็ทำไปเถอะ ดีกว่าจะขาดทุนนะคะทำไปเรื่อยๆดีกว่าที่เราจะหยุดชะงักถ้าหยุดชะงักมันจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ ท่านที่ไปสมัครงานก็เช่นกัน ถึงแม้ว่าช่วงนี้ท่านไปสมัครงานมันยัง ไม่โอเคก็ไม่เป็นไร พอเดือนหน้ามันก็จะดีนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านแห่งการเงิน ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นี้ เมื่อการงานมันไม่เดินสะพัดการงานมันยังไม่แจ่มใส การเงินมันก็เหมือนกันกับการงานอีก การเงินก็ฝืดการเงินก็ติดขัด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการประหยัดมัธยัสถ์ พยายามออมพยายามซื้อจับจ่าย ในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ช่วงระหว่างเดือนพฤษภานี้ อย่าได้มือเติบนะคะ ขอให้ออมมากๆแล้วก็จับจ่ายแต่ในสิ่งที่มันจำเป็นเท่านั้นนะคะมิเช่นนั้นมันจะมีปัญหาหนักกว่าเดิมเพราะช่วงระหว่างเดือนพฤษภานี้ รู้สึกว่าจะกระเป๋ารั่วอยู่สักหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ save ไว้ด้วยนะคะ คือให้จับจ่ายแต่ในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านแห่งความรัก การงานก็ยังไม่แจ่มใส การเงินก็ยังไม่แจ่มใส แต่ถ้าว่า ความรักมันดีนะคะ แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองอย่าง 1 ความรักสำหรับคนโสด 2 ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนโสดนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ถึงแม้ว่าการงานก็เงียบ การเงินก็เงียบ แต่ถ้าว่าความรักมันไม่เงียบนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าคนโสดนี้ดวงดี ฟ้าเปิดทางให้สำหรับคนโสดที่จะมีโชคลาภแห่งความรัก ช่วงนี้จะมี คนมารักมาชอบท่านมากมายเลย เพราะฉะนั้น คนที่อยู่บนคานทอง ก็ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้จะมีกามเทพแผงสอนปักอกปักใจท่านเหมือนกันนะคะ ขอให้ลงมาจากคานทองได้เลย ช่วงนี้ ท่านก็จะรู้สึกว่าเนื้อหอมผู้ชายก็เนื้อหอมมีเสน่หา ผู้หญิงก็มีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย และที่สำคัญ ความรักหรือว่าคนที่จะมาขายขนมจีบให้กับท่านช่วงเดือนพฤษภานี้ รู้สึกว่าจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติต่างศาสนานะคะ อาจจะเน้นคนต่างชาติต่างศาสนานะคะ ดังนั้นช่วงเดือนพฤษภานี้ หากใครต้องการที่อยากจะมีคู่ครอง อยากจะมีแฟน ก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ ท่านจะสำเร็จและสมหวัง ท่านอยากจะมีแฟนก็จะได้แฟนนะคะ จะสละโสดก็ พร้อมที่จะสละโสดได้นะคะ ก็ถือว่าดวงดีในด้านมีคู่นะคะ เงินงานมันเหมือนกฎธรรมชาติ การเงินการงานมันไม่ได้ดั่งใจ แต่ธรรมชาติก็กำหนดไว้ว่าให้ได้ความรักดั่งใจดั่งหวังได้อย่างเสียอย่างนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ก็คือหมายถึงคนที่ แต่งงานหรือว่าไม่ได้แต่งงานหรือจดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ตาม ชีวิตคู่ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ก็ยังเป็นสถาบันครอบครัวที่มั่นคงอยู่ ก็มีความสุขแต่ว่า มันก็อ่าน ก็คือมันเป็นช่วงที่ทั้งสามีและภรรยารู้สึกว่าจะมีเมตตามหานิยมยิ่งนัก มีเสน่หามาก ดังนั้นในช่วงเดือนพฤษภานี้ เมื่อมีเสน่หามาก ให้ระวังมันก็อาจจะมีความรักเข้ามาแทรกได้นะคะ เพราะว่าท่านมีเสน่หามากเลยทั้งสามีและภรรยา ดังนั้นผู้ใครใครก็ตาม เมื่อเห็นตัวเราไม่ว่า ทั้งที่รู้ว่าตัวเรานี้ มีครอบครัวอยู่แล้ว มีสามีอยู่แล้วมีภรรยาอยู่แล้วเขาก็ยัง ที่จะเอาความรักมาสู่ตัวท่าน พร้อมที่จะมาจีบท่านทั้งที่รู้ว่าท่านนี้ไม่ใช่คนโสดเขาก็ยังที่จะมามอบความรักให้กับท่าน เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านที่เป็นภรรยาหรือสามี ขอให้ ใช้สติ ความรักเป็นสิ่งที่ดีงาม แต่ถ้าจะรักแล้ว ขอให้ รักด้วยสมองอย่าได้รักด้วยใจ ถ้าหากแม้นว่าตัวเรานี้รักด้วยใจ มันจะเอนไปได้ง่ายมาก พอเอนไปได้ง่าย ก็อาจจะลุ่มหลงอาจจะไม่คิดอะไร อ้าวมอบใจไปให้หมดทีนี้ ถามว่ามันสำเร็จหรือสมหวังหรือไม่คำตอบก็คือ มันไม่สำเร็จมันไม่สมหวัง มันพอไปรักเข้าแล้วมันเหมือน มันก็เกิดทุกข์ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์มันก็จะทำนองนั้นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเรารักด้วยสมองให้เราตระหนักอยู่เสมอว่า เรามีภรรยาแล้ว เรามีสามีแล้ว หากเขามารักก็ก็ดีอยู่หรอกรัก แต่อย่าได้ไปเอ็นเอียง นะคะ ให้รักด้วยสมองนะคะ อย่างไรก็ตามอย่าพยายามได้ออกนอกลู่นอกทางเพื่อที่ ครอบครัวของเรามันจะอบอุ่นนะคะ หากแม้นว่าเราหลงเผลอไผลไปออกนอกลู่นอกทางแล้ว มันจะทำให้ ครอบครัวของเรานี้ ทะเลาะเบาะแว้งและสัมละสายนะคะทำให้เป็นทุกข์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ตามมาอีกอย่างก็คือหากแม้นว่า ความรักเมื่อมันมีมาแทรกท่านโดยเฉพาะท่านที่มี คู่มีครอบครัว หากท่านเผลอใจไปรักแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็จะได้เป็นทุกข์ ได้แต่ถวิลหา ถวิลหาคิดถึงท่านผู้หญิงก็อาจจะนอนน้ำตาเปียกหมอนอะไรอย่างนี้ มันไม่ได้เป็นสุขเลย มันมีแต่ความเป็นทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านรู้ดวงชะตาของท่านล่วงหน้าแล้ว ท่านสามารถที่จะจัดแจงจัดสรรได้ลงตัว สามารถที่จะทำให้ตัวเองนี้ไม่เกิดทุกข์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอถึงบอกว่า อยากจะเชิญทุกท่านเข้ามา รับชมรับฟังมาเป็น FC ประจำของแม่หมอ เพราะว่า แม่หมอนี่จะตรวจเช็คดูดวงชะตาทุกเดือนทุกปีไป เมื่อท่านเข้ามารับชมรับฟังเหมือนว่าท่านได้รู้อนาคตดวงของท่าน เมื่อรู้อนาคตดวงของท่านแล้วท่านสามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดี ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นบวกหรือเป็นลบท่านก็สามารถแก้ไขได้ลงตัวได้ด้วยดีนะคะ หากแม้นว่าท่านไม่มา เป็น FC แม่หมอไม่รู้ดวงข้างหน้าว่าจะเป็นบวกเป็นลบเป็นอะไร พอมันเข้ามาแล้วเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ มันก็จะเป็นทุกข์นะคะ โอเคสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ สรุปแล้ว ดวงชะตาของท่านจะไปดีเอาในช่วง ไปปลายเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะ ช่วงนั้นแหละ การงานถึงจะดี การเงินก็จะดี ทุกสิ่งทุกอย่างการงานการเงินความรักดีหมดเลยในช่วงไปปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง หากแม้นว่าใครต้องการที่จะตรวจเช็คดูดวงชะตา เพื่อเป็นดวงของเราโดยตรงแล้ว ขอให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ หรือไม่สะดวกมาดูที่บ้าน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่มาดูกับแม่หมอที่บ้านหรือดูทางออนไลน์ก็ได้เสียค่าครูอยู่นะคะ แต่ถ้าหากแม้นว่าใครไม่ต้องการที่อยากจะเสียค่าครู ขอเพียงให้ท่านเข้ามารับชมรับฟัง แล้วมากด Subscribe ให้กับแม่หมอ มาเป็น FC ให้กับแม่หมอ แล้วท่านอยากจะรู้ดวงของท่านเรื่องอะไร เมื่อท่านกด Subscribe แล้ว ก็บอกวันที่เกิด เดือนที่เกิด ปีพศที่เกิด แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามว่าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไร แม่หมอพร้อมที่จะตรวจเช็คดวงชะตาให้กับท่านฟรีนะคะ ไม่คิดเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ อย่าลืมหากท่านต้องการที่จะตรวจเช็คดวงชะตาไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ช่วยกด Subscribe ให้กับแม่หมอนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอ แล้วก็บอกวันเดือนปีเกิดมาแม่หมอจะตรวจฟรีให้ทุกท่านนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เราคอยพบกันใหม่อีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือน มิถุนายน 2566 นะคะ เดือนหน้าพบกันอีกครั้งนะคะ และก่อนจากกันแม่หมอก็จะขอ อวยพรให้ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นี้ จงมีแต่ความสุข มีความสุขทั้งใจและกาย ขอให้ท่านจงพ้นจากทุกข์จากโศก ขอให้ท่านจงพ้นจากโรคจากภัย ขอให้ท่านจงพ้นจากสรรพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเถิด สาธุเพียง ขอให้บุญหนุนนำขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะ โอเค บ๊ายบาย Thank you so much.